สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีว่าเราซื้อ ตัวที่เป็น ดัมเบลนะ กับตัวที่เป็นอะไรนะม้านั่งสำหรับออกกำลังกายอะทุกคนที่เอาไว้ยก weight แบบเนี้ย ก็คือแบบ เราว่าจะทำเป็น home fitness นะ home gym นะ เพราะว่าตอนนี้ห้องนอนแขกเราอะ ที่เคยเป็นห้องนอนแขกอะ เรามาลองดูแล้วนะว่าคือ ทำเอาไว้แต่เพื่อนอะไม่ค่อยมานอนหรอก ก็เลยคิดว่ามัน ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ก็เลยคิดว่า เราจะทำ ห้องนอนแขกเปลี่ยนเป็น home gym แทนนะ ก็คือเป็นห้องออกกำลังกายแทนสำหรับทุกคนในบ้านนะ เพราะว่าเราคิดว่า จะได้แบบ ไม่มีข้ออ้างในการออกกำลังกายกันเนาะ ก็คือจะให้ทุกคนแบบ มาใช้ได้มาออกกำลังกายกันได้นะ จริงๆอ่ะในหมู่บ้านเราก็มีเขาเรียกอะไรนะ fitness มี fitness มีสระว่ายน้ำอยู่แหละ แต่ว่าบางที ก็ไม่สะดวกนะที่จะไปอะไรเงี้ย ก็คือแบบบางทีคนก็ไปช่วงนี้คนมันเยอะอะไรเงี้ย ลูกวิ่งมันมีอันเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สะดวกเนาะสระว่ายน้ำบางทีแบบมีคนเล่นเยอะอย่างเงี้ยก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะ ก็เลยคิดว่าทำเป็น home gym ที่บ้านขึ้นมาอย่างเงี้ยน่าจะดี ทุกคนจะได้แบบแข็งแรงนะ เราก็เป็นคนที่ออกกำลังกาย เขาเรียกอะไร ออกกำลังกายทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ก็คือไม่ bodyweight บ้าง ดูตาม YouTube บ้าง ก็ ไป fitness บ้างนะ หมายถึง fitness ในหมู่บ้านนะ เรา fitness member เราไม่ได้สมัครแล้วนะ แล้วคือเรายกเลิกไปแล้ว เพราะว่า เราไม่มีเวลาไปนะ หมายถึงว่าที่ทำงานมันไม่ได้ใกล้กับ fitness นะทุกคน ก็ซื้อมาสักพักแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้แกะ เพราะว่ากะว่าจะมารีวิวแกะกล่องให้ทุกคนดูก่อนนะ ว่า เราซื้ออะไรมาบ้างนะทุกคน นะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวให้ดูสภาพห้องตอนนี้นะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าห้องก็แบบรู้สึกว่าของทุกอย่างกลายเป็นห้องเก็บของไปแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยโละด้วยนะ ของแบบที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ แล้วก็จะเอาให้เหลือแต่ อุปกรณ์กีฬานะ พวก fitness ต่างๆนะ ไปดูกัน นี่ก็คืออุปกรณ์ fitness ที่เราซื้อมานะ อันนี้จะเป็นแผ่นรองนะ แผ่นรอง แผ่นยาง รองอุปกรณ์ fitness นะ รองพื้น แล้วก็อันนี้เป็นดัมเบล ชุดดัมเบลนะ แล้วก็เป็นอะไรนะ เป็นม้านั่งสำหรับออกกำลังกายนะ พื้นที่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกทุกคน พื้นที่ห้องก็ไม่ได้ใหญ่นะ ก็ประมาณนี้ เนี่ย มันเคยเป็นมีวางเตียง2ชั้นมาก่อนนะ เตียง2ชั้นเราให้หลานไปแล้ว ให้พี่สาวไปแล้ว นี่นะ ห้องก็ไม่ได้กว้างมาก ก็ประมาณนี้ เนี่ยให้ดูรอบๆห้องเนี่ยของก็รกนิดนึง ก็จะเป็นของแบบกระจุกกระจิกเนี่ยตุ๊กตาว่าจะเอาไปบริจาคอยู่ เยอะแยะไปหมด นะ ห้องมันแคบนะเดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า ก็คือไม่มีอะไรมากหรอก อันนี้เป็น ที่เหยียบเท้านะ ซื้อมาจากดีแคทลอนอันนั้นเท่าไหร่แต่ก็ไม่ค่อยได้เหยียบเลย <laughs> ขี้เกียจความขี้เกียจกำเริบ นี่เขาให้เป็นบาร์เบลเอ้ยเป็นท่อนอย่างนี้มาด้วยนะ แล้วก็ เนี่ยแข็งแรงอยู่นะเหล็กแบบว่า เนี่ยเป็นเหล็ก ให้มาแข็งแรงอยู่ นี่เป็นแผ่นเหล็ก หนักนะเนี่ย เดี๋ยวเรา เอาง่ายๆแล้วกันตอนนี้ปูกลางห้องไปก่อน เพราะว่า เราไม่รู้จะเอาชั้นนี้ไปไหน ไม่เป็นไรก็ให้มันประดับห้องนี้ไปแหละ หนักเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ให้ถุงมือมาด้วยอ่ะ ถุงมือยกน้ำหนัก แต่ก็มันก็ไม่ได้หนามากหรอกแต่มันก็พอใช้ได้นะเนี่ย ก็ถือว่าถูกมากเนี่ยชุดให้ มาทั้งชุดแล้วก็แบบให้ถุงมือมาด้วย นี่น่าจะชุดละ1,000 กว่าบาทเองมั้ง จำราคาไม่ได้เดี๋ยว เราส่งเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ นี่เป็นแผ่นใหญ่มาก แผ่นรอง fitness นะแบบ ดีอ่ะ ได้ต่อกัน นี่ทุกคน ดึงให้หมดเลยดีนะ ดึงก็ต้องดึงให้หมด ให้มันสวยๆแล้วกัน เป็นลายๆ นี่นะ โอ้ดูสิ สีดำก็สวยนะเนี่ยห้องเปล่าๆที่ไม่มีประโยชน์นะ พอดีเลย สวยนะ สวยมากตัดกัน อันนี้ก็ไปลองดู อะไรดี ดูก่อน เดี๋ยวก่อนค่อยๆทยอย ดูทีละอัน ก็เป็นของจีนนะทุกคนเนี่ย มีคู่มือมาให้ ของจีนทั้งนั้นแหละของเดี๋ยวนี้ แต่มันก็พอใช้ได้อะ น่าจะไม่ต้องประกอบเลยมั้งเนี่ย มันแบบมันเหมือนมาสำเร็จรูปให้อยู่แล้วอะ แค่แกะ ซองพลาสติกออกแค่นั้นเอง โอ้งานดีงานพรีเมียมอยู่นะ เราก็เลือกดูล่ะนะ อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่ เกี่ยวนะ โอ้แค่นี้เอง ไม่ต้องทำอะไรเลย ง่ายมาก ไม่ต้องได้อ่ะพอนอนพออะไรได้ องศา นี่ พอได้แหละ นี่นะ อุ้ย โอ้อันนี้ดึง อ๋ออันนี้ปรับระดับได้ มันมีระดับอยู่ของมัน ประแจแบบนี้เอ้ยเป็นตัวปรับระดับ ทิ่มเข้าไปแบบนี้ สอดเข้าไปในรู ที่มันแข็งแรง มันบอกให้ เอาตัวทิ่มเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ทิ่มตามเขานะ แล้วก็ทิ่มตามที่มันมีรูอ่ะ แต่ตัวนี้มันไม่ได้ปรับระดับอะไรนะตรงเนี้ยหรือเปล่าวะ ใช่มันยึดเอาไว้ ก็คือให้ยึดให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะได้ไม่เคลื่อน อันนี้เท่าไหร่นี่5 โล 3 โลเหมือนกัน หนักมาก โอ้ยอย่างหนัก อนาคตเราว่าเราจะซื้อลู่วิ่งนะทุกคน ก็เล็งๆของเสี่ยวมี่อยู่ กะว่าจะไว้ตรงนี้นะ ก็จะได้วิ่งเสร็จก็จะได้เล่นดัมเบลต่อเลย นี่อ่ะถุงมือ ไหนเขาให้มาแล้วใส่หน่อยสิ ไงนะ นี่เหรอ ถ้าถุงมือบางไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร ใส่ไปเถอะ ไหนเขาให้มาแล้วก็ ใส่เข้าไป นี่ แค่รีวิวแกะกล่องนี่ก็เหนื่อยนะทุกคนยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> อันนี้เอาประแจนี่ไปไขอะไรที่มันไม่แน่นก็ไขได้นะ ยกให้ดูสักรอบ โอ้ปรับประมาณ 45 องศา นี่กี่องศา นี่ได้ไหม เป็น 45 ไหม ฮึบฮึบ โอ้หนักหนัก หนักพอตัวเลย โอ้โห แต่เราว่ามันไม่ดีตรงอันเนี้ยที่มันเป็นปูดออกมาแบบนี้นะ ต้องระวังนิดนึง ไอตัวที่มันเป็นแท่งเนี่ย ดัมเบลมันขนาดมันใหญ่ไป แต่ไม่เป็นไร ถ้าเทียบกับราคาเราว่ามันก็ได้อยู่ ระวังหน่อย แต่อันนี้คือหนักไปนะ ยังหนักไปสำหรับเรา โอ้ แต่ถ้ายกทุกวันน่าจะแข็งแรงอยู่ อันนี้เอาไว้แบบ ยาวๆนะแล้วก็ทำอีก ตัวลูกกลิ้งนะมีอันนี้แล้วก็มีอันนี้ <laughs> อันนี้เหมือน จะดึงกลับให้ได้ด้วยนะ อันนี้ของคุณแฟนก็ซื้อมาแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ต้องเล่นบ่อยๆนะมันก็ช่วยได้เยอะ อันนี้อะไรลูกบอลนวดมั้งนวดหลัง หรือนวดตามตัวก็ได้ ก็เอาไว้นี้แหละให้มันดูแบบ home gym หน่อย นี่ มันจะดูมีความ home ก็ เดี๋ยวถ้า เรา ซื้ออะไรนะ ตัวที่เป็น ลู่วิ่งของเสี่ยวมี่นะเราเล็งไว้อยู่นะที่มันมีลำโพง ของ JBL ด้วยอ่ะอันนั้นนะรุ่นนั้นอ่ะ เราก็เล็งๆไว้นะยังไงถ้า เราซื้อมาแบบครบวงจรนะเราก็จะ อะไรนะ จะมารีวิวให้ฟังนะ จะมารีวิวอีกทีนะอีกคลิปหนึ่งนะ ตอนนี้ก็แค่ตอนนี้เล็งๆเอาไว้อยู่แต่ว่าคิดว่าจะซื้อแหละเพราะว่ายังไงเราก็วิ่งอยู่แล้วไงเพราะเมื่อกี้เราก็เพิ่งไปวิ่ง ที่ fitness ที่ในหมู่บ้านมานะ ตัวนี้ตัว เดิน มีความหนืดนิดนึง อันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีนะทุกคนบริหารส่วนนี้ได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ไปแล้วนะทุกคนเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับ บาย